สวัสดีค่ะ ก้อยจาก ChampEarth Motors นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถยนต์ BMW 320d GT M Sport คันนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก้อยจะมาแนะนำ 5 ข้อดีของรถยนต์รุ่นนี้กันค่ะ ว่าน่าสนใจยังไงไปชมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สัมภาระด้านท้ายแบบนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดเนี่ยเป็นนักปั่น แล้วอยากเอาจักรยานคู่ใจนะคะ ไปด้วยเพียงแค่เพื่อนๆนะคะพับเบาะด้านหลังให้ลาบไปแบบนี้เลย แล้วก็ขนจักรยานคู่ใจของเพื่อนๆนะคะ ขึ้นรถไปได้เลยค่ะ ข้อที่2นะคะสำหรับใครที่กังวลว่ารถรุ่นนี้นะคะ จะขนาดตัวถังเนี่ยเล็กไปไหมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่า BMW 320d GT M Sport คันนี้นะคะ สเปคความกว้าง ความยาว ความสูงของเขานะคะ ใกล้เคียงกับรุ่น BMW Series 5 นะคะ ตัวถัง F10 กันเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ รถยนต์รุ่นนี้นะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ อัตราเฉลี่ยตามสเปคของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลลิตรนะคะ แต่ว่าก็มาลองแบบใช้งานจริงแล้วเนี่ย มันเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 18-20 กิโลลิตรนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งของเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ว่าใครเท้าหนักเท้าเบา วิ่งในเมืองหรือนอกเมืองเป็นหลักนะคะ ข้อ 4 นะคะ อย่างที่ก้อยอะค่ะเกริ่นไปเนาะเมื่อข้างต้นนะคะว่าขนาดตัวถังของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับซีรีส์ 5 F10 นะคะ และคงมีหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องกังวลเนาะว่าอัตราการเร่งของเขาเนี่ยจะอืดไหมมันจะแบบเร่งขึ้นหรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่าสบายมาก เพราะ0ถึง100 ของเขานะคะทำเวลาเพียง 7.5 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และอยากจะบอกนะคะว่าคันนี้นะคะไม่อืดนะคะ 190 แรงม้ากับ 400 นิวตันเมตรนะคะ คือเร่งแซงสบายชิวๆค่ะ และข้อ 5 นะคะของ BMW 320d GT M Sport คันนี้นะคะ นั่นก็คือความคุ้มค่าในเรื่องของราคารถยนต์ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้คุ้มมากๆ คุ้มยังไงใช่ไหมคะ รถคันนี้นะคะ ไมล์รถยนต์อยู่เพียง 49,000 นะคะ ที่แชมเอิร์นะคะ เราขายเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ รถคันนี้นะคะ BSI นะคะ ใช้ยาวๆถึงปี 2024 กันเลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ BMW 320d GT M Sport คันนี้นะคะ ยังไงนะคะ ก้อยขอฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ ChampEarth Motors ได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ขอฝากร้านเล็กๆ ช่องเล็กๆ ของ ChampEarth Motors ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ